สวัสดีค่ะ ได้กลับมาคุยกับพวกเราอีกนะคะ วันนี้ก็จะคุยความในใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ ก็ไม่อยากจะดูข่าวบ้านเมืองเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันชักจะบานปลายไปกันใหญ่นะในขณะที่บ้านเมืองก็เจอปัญหานะคะทุกๆด้านเลยนะคะ โดยเฉพาะสงครามไวรัสโควิดเนี่ยนะคะมันก็เกินพอแล้วนะคะที่เราทุกคนควรที่จะให้ความร่วมมือนะคะแต่นี้มันกลายเป็นว่าเอาโควิด เอาสถานการณ์อันเนี้ยนะคะมาเพื่อที่จะก่อความไม่สงบนะคะแล้วก็หาเหตุผลเพื่อที่จะให้รัฐบาลเนี่ยหมดความชอบธรรมโดยการที่ว่าออกมาม็อบรายวันนะคะออกมาม็อบออกมาแพร่เชื้อนะคะแล้วก็ฝ่าฝืนกฎหมายพระราชกำหนดนะคะพระราชบัญญัติโรคระบาดนะคะฉุกเฉินนะคะตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าจะทำยังไงนะคะจะมีข้อแนะนำอะไรนะคะซึ่งดิฉันก็มีข้อแนะนำที่จะให้ลุงตู่เนี่ยพิจารณาอยู่นะคะแต่นี่โควิดมันก็เลวร้ายอยู่แล้วนะคะมันกลายพันธุ์มันอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็อยู่ในฐานะที่มันเอาจะเอาไม่อยู่อยู่แล้วนะคะ แต่มันก็ดีอย่างที่ว่าพวกม็อบเนี่ยมันจะมาด่านายกอย่างเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่าในขณะที่อเมริกายุโรปมันก็อันดับหนึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากเห็นคนล้มตายทั่วโลกนะคะแต่โรคระบาดมันเป็นเช่นนั้นนะคะเราอย่าโลกสวยนะว่าโรคระบาดนี้โอ้ยเป็นแล้วหายนะเป็นแล้วดีเป็นแล้วไม่มีคนตายอันนั้นมันโลกสวยแล้วนะคะแต่นี้โรคระบาดมันก็คือมันตายกันเป็นเบื่อกลายเป็นตายกันเป็นกองนะคะเผากันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่มันพยมันโรคระบาดตอนนี้ไอ้วัคซีนนะคะได้อย่างนี้จะเอาอย่างโน้นนะคะได้อันนี้มาเอามาทะเลาะกันเรื่องแบ่งกันอีกอย่างไฟเซอร์เนี่ยแม้ทะเลาะกันไอ mRNA เนี่ยมันดีมันวิเศษไหมไม่มีวัคซีนไหนวิเศษนะคะ แล้วก็ตอนนี้อเมริกาเพิ่งยอมรับนะคะว่าฉีดวัคซีนโมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์2โดสแล้วก็ยังติดนะคะติดแล้วก็เสียชีวิตถึง 6,000 กว่านะคะยอมรับแล้วนะคะหลังจากที่ปกปิดมาเพราะว่ากลัวตัวเองขายวัคซีนไม่ออกนะคะก็ปกปิดตัวเลขนี้ในที่สุดก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองนั้นนะคะวัคซีนนั้นติดจริงนะคะแล้วก็ตายจริงถึง 6,000 กว่านะคะแล้วไอ้ม็อบรายวันเนี่ยก็คือ ภาวะโรคระบาดเนี่ยมันก็โอเคแหละนะเราก็ยอมรับได้นะว่าทุกคนต้องไม่ประมาททุกคนต้องไม่ ด่าทุกคนจะต้องอยู่ ในบ้านของตัวเองปกรักษาตัวเองให้ได้นะคะ แต่ไอ้ม็อบรายวันซึ่งมันมาแพร่เชื้อให้เพิ่มให้ยอดการติดเชื้อนี่เพิ่ม แล้วทำให้ เป้าหมายที่จะล้มเจ้านะคะล้มสถาบันเนี่ย สำเร็จได้เร็วนะคะโดยการที่จะล้มลุงตู่เนี่ยเป็น ด่านแรกเลยนะคะ ล้มลุงตู่เนี่ยก็ด่านแรกก็จะต้องล้มยังไงอ่ะก็ล้มให้รัฐบาลเนี่ยดูแย่ดูเอาไม่อยู่นะคะดูขาดความชอบธรรมนะคะดูล้มเหลวไปหมดนะคะอย่างเช่นการใช้กฎหมายก็ล้มเหลวอันนี้มันไม่กลัวกฎหมายแล้วมันออกมาเย้วเย้วนะเผาโน่นเผานี่สาดสีนะคะเผาพระบรมรูปนะคะเผาทุกอย่างนะคะทำลายทุกอย่างนะคะ ซึ่ง กฎหมายก็คือกฎหมายนะกว่าจะเอามันได้เนี่ยนะคะก็ใช้เวลาใช่ไหมคะ พอใช้เวลาไปถึงศาลเอาศาลให้ประกันอีกนะคะซึ่งศาลไม่ควรจะข้อแนะนำตรงนี้นะคะ ศาลไม่ควรที่จะไปเปลี่ยนนะคะไปเปลี่ยนหลักการของคดี112เนี่ยนะคะ คดี112แต่อันแรกเลยนะคือว่าห้ามประกันนะคะ ห้ามประกัน แต่นี้กลายเป็นว่าให้ประกันมันก็เข้าทางมันสินะคะเข้าทางมันว่ามาให้ประกันโอ้ก็ดีสิเราก็ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า อะไรอ่ะมันจะ เสื่อมความศรัทธาตรงนั้นได้นะคะ แล้ว กระบวนการนี้มันทำกันเป็นกระบวนการนะคะทำไมว่าพวกนี้มันจึงกล้าหาญเหลือเกินนะคะเราก็ว่าเอ๊ะรุ่นเราทำไมไม่เป็นอย่างนี้นะคะตอนนี้มันใช้วิธีการจ้างนะคะ จ้างผู้นำโดยเฉพาะผู้นำ เด็กทั้งหมดเนี่ยนะคะที่กำลังศึกษานะคะอย่างเช่นนายกวินนางรุ่งเนี่ยนะคะ จ้างมาด้วยเงินจำนวนมากนั่นแหละนะคะจำนวนมาก10 ล้าน20 ล้านเนี่ยนะคะก็ถือว่าไม่มากเลยสำหรับคนที่จะกล้ามา ทำให้เป้าหมายเนี่ยมันได้มันเป็นผลงานนะคะ ต้องเอาคนแบบเนี้ยนะคะคนที่ไม่ได้คิดอะไรเด็กที่บริสุทธิ์นะคะอย่างเช่นเด็กอะไรอะเด็กกลุ่มเด็กเลวนะคะกลุ่มเด็กเลว แล้วก็เยาวชนทั้งหลายนะคะพวกวินมอเตอร์ไซค์นะคะพวกนปชเก่านะคะแล้วพวกชายชุดดำเก่าพวกรปภนะคะพวกตกงานนะคะพวกจรจัดพวกต่างด้าวนะคะพวกอะไรทั้งหลายแหละที่มันสามารถที่จะ จ้างได้นะคะก็รับจ้างกันไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาเยอะนะคะอย่างเช่นกปปสนะคะ10 กว่าล้านคนนะยังเอาไม่อยู่นะคะ แล้วหมดเงินมากมายมหาศาลนะคะมันก็ยังไม่ออกนะคะฉะนั้นมันใช้วิธีการที่รับเงินต่างชาติสนับสนุนต่างชาตินี่สนับสนุนสำคัญมากเลยนะคะเป็นต้นตอเลยนะคะสนับสนุนนะแล้วก็จัดหาองค์กรในประเทศจัดหาองค์กรประเทศองค์กรนี้ก็หาแนวร่วมนะคะใครมีแนวร่วมทางนี้บ้างนะคะแล้วได้ไปจ้างคนให้มัน คือไปจ้างคนที่ปฏิบัติการนะไปจ้างแนวร่วมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนักศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจ้างมานะคะ แล้วพวกนี้ก็จะทำนะอย่างเช่นอะไรอะ Panda Rider นะคะ Food Panda Rider นะคะ นั่นก็เห็นหรือเปล่านะคะ จ้างคนอย่างเงี้ยมานะชายฉกรรจ์เห็นไหมตอนนี้มันมามันทำลายอย่างเดียวนะทำลายยั่วยุทำลายพระบรมรูปฉายาลักษณ์เงี้ยนะคะมันก็ท้าทายกฎหมายไงฮะ มันทำท้าทายกฎหมายแล้วทำให้เราให้ประชาชนเนี่ยเกิดความโกรธแค้นมันนะคะ แล้วนำไปสู่สงครามกลางเมืองนะคะเป็นชนวนตอนนี้มันจุดชนวนนะคะ แล้วตอนนี้ นอกจากมันจะแพร่เชื้อมันก็จะปฏิเสธกฎหมายต่างๆจนทำให้กฎหมายนี่อ่อนแอนะคะแล้วมันก็เรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะมีการเลือกตั้งใหม่นะคะเพื่อที่มันจะ ให้คนที่เคยรับความผิดภายใต้รัฐธรรมนูญนี้นะคะอย่างเช่นจำนำข้าวเนี่ยนะคะจะได้หลุดนะเป็นตามเป้าหมายของมันนะคะยิ่งลักษณ์จะได้กลับมานะคะหรือใครที่ติดคุกอยู่ก็จะได้ออกมานะคะหรือใครที่กำลังที่ถูกดำเนินการอยู่สืบสอบสวนก็จะยกเลิกไปอะไรเงี้ยนะคะมันต้องการอย่างนั้นนะคะแล้วเป้าหมายที่ว่าจะล้มสถาบันนี้ถึงแม้ว่ามันจะยากก็จริงอยู่นะคะแต่ว่า มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนปีพ.ศ. 2475 อย่าลืมนะคะว่ามันสามารถปลงพระชนม์รัชกาลที่ 8 ได้นี่ก็ถือว่า มันเป็นไปได้นะคะมันเป็นไปได้แต่มันจะเป็นไปได้ในยุคนี้หรือไม่นะคะเราก็มันอยู่ที่ประชาชนนะคะว่า เรานั้นจะแข็งแกร่งนะจะก็ใช้สติปัญญาเนี่ย ตั้งรับกับมันนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็ทำลายด่านแต่ละด่านมาแล้วก็เหลือด่านลุงตู่นะคะลุงตู่ตอนนี้ก็ดูจะ ย่ำแย่แล้วอะดูอ่อนแอนะคะว่าไม่ใช้เด็ดขาดสักทีทำไมไม่เด็ดขาดสักทีนะคะ จริงๆแล้วนะคะมันก็มีมาตรา157ค้ำคออยู่นะคะเพราะว่าทำอะไรไปนิดหน่อยมันก็ ฟ้องลุงตู่แล้วว่าเนี่ย มาตราใช้อำนาจนะคะนะอำนาจหน้าที่ของรัฐเนี่ยในทางไม่ชอบนะในทาง ลุแก่อำนาจนะมันก็จะ เอาไปฟ้องนะคะ แต่จริงๆแล้วพูดถึงนะคะว่า ใน พวกกลุ่มนี้มันถือว่าเป็นกบฏก็ได้เลยนะคะเพราะการทำลายล้างของมันใช้อาวุธนะคะแล้วมีการวางแผนนะคะแล้วก็ พยายามที่จะใช้เหตุการณ์อย่างเช่นทวงหาวัคซีนนะคะข่าวปลอมต่างๆอะไรมันทำหมดนะคะฉะนั้นพวกนี้มันทำกันเป็นสายข่าวปลอมก็สายหนึ่งนะคะฝ่ายค้านก็ระดม ข่าวปลอมนะคะสส ซึ่ง สารเลวทั้งหลายนะคะสวะทั้งหลายนะคะมันก็ หน้าที่ของมันไม่ใช่เลยนะที่จะไปต่อต้านอำนาจรัฐนะคะสสเนี่ยไม่ใช่เลยนะเงินภาษีของเรานะคะดิฉันเสียภาษีนะถึงจะนั่งอยู่ที่นี่ก็จริงนะคะแต่ดิฉันมีกิจการที่เมืองไทยนะคะ เสียภาษีเกือบ ปีละแสนนะคะเกือบปีละแสน นั้นคิดดู เงินของเราอะนะคะเราไปจ่ายให้เขาอะนะคะ แล้วพวกนี้มันก็ ต้องการเป้าหมายมันก็คือจะล้มเจ้านั่นแหละนะคะมันทำการใหญ่ไหมล่ะนะคะมันทำไปถึงขนาดล้มเจ้าล้มล้างการปกครองอะนะคะ ตอนนี้ ตามที่ดิฉันก็อยากจะมีข้อแนะนำนะคะว่า อย่างเช่นป๋าเทพออกมานะคะป๋าเทพออกมานี่ก็แรงกระเพื่อมเป็นมาเป็นลูกระนาดเลยนะคะก็ถูกใจพวกเราผู้รักชาติพลังเงียบทั้งหลายนะถูกใจมากนะว่าป๋าเทพเนี่ยพูดได้ตรงใจมีความจริงใจมีความตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้นะคะถึงแม้ใครจะลบ ภาพของป๋าเทพ ล้มเหลวนะคะทำงานไม่เคยสำเร็จตลกไปวันๆไร้สาระอย่างในมาร์คพิทบูลเนี่ยนะคะก็บอกไร้สาระทำให้คนหัวเราะหัวเราะนะคือยารักษา นะรักษาอะไรอะจิตวิญญาณของมนุษย์นะคะคนที่อารมณ์เศร้าคนที่ป่วยเศร้าคนที่อะไรอะการหัวเราะเนี่ยการได้ทำให้สุขภาพดีนะคน สุขภาพไม่ดีเท่านั้นที่หัวเราะไม่ได้นะคนบ้าคนเสียสตินะคือคนไม่รู้หัวเราะก็หัวเราะแบบอะไรอะ ละเมอเพ้อพกอะสติหลุดอะนะคะแต่อันนี้คือการมีอารมณ์การอะไรอะ เขาเรียกว่าบำบัดด้วยเสียงหัวเราะนะคะมันมีคุณค่านะคะแล้วไปบอกว่าล้มเหลวอย่างง้นอย่างนี้นะล้มเหลวของลุงคือการเรียนรู้เป็นบทเรียนที่มีคุณค่านะการเรียนรู้แม้จะไปบอกว่าคนนั้นล้มเหลวคนนี้ล้มเหลวแล้วไปบอกว่าคนอื่นไม่ล้มเหลวไม่ได้นะคะการบินไทยล้มเหลวเสียเงินมาตั้งเท่าไหร่ CEO ระดับไหนนะที่คุยนักคุยหนาว่า CEO ตัวเองระดับด็อกเตอร์ไม่รู้กี่ด็อกเตอร์นะสุมหัวกันอยู่ในการบินไทย ทำไมขาดทุนล่ะนะ มันเอาอะไรวัดว่าคนขาดทุนนะคือคนล้มเหลวนะคะ แล้วจะบอกว่าลุงล้มเหลวลุงไม่เดือดร้อนใครเงินในกระเป๋าของลุงลุงไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินนะคะรัฐบาลไม่เคยนะรัฐบาลไม่เคยมาเป็นภาระกับลุงด้วยนะคะ ฉะนั้นเราจะไปดูถูกเขาตรงเขาล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานอันนั้นคือการสู้ชีวิตคนเรามันต้องมีการสู้ชีวิตนะถ้าหากเราไม่สู้เราไม่รู้หรอกว่าความสำเร็จมันหอมหวานแค่ไหนนะคะตอนนี้ลุงก็หอมหวานแล้วนะแม้ในวัย70ควรจะพักผ่อนควรที่จะไปตีกอล์ฟควรที่จะไปเอาเงินที่ตัวเองเคยสะสมมาเนี่ยไปทำแหมไฮโซเหมือนอะไรตลกและทั้งหลายนะคะที่ทำตัวเป็นไฮโซซื้อรถแพงๆเป็นหนี้เป็นสินนั่นนะคะที่ออกมาด่าลุงมาว่าลุงมากระแหนะกระแหนลุงนะคะแล้ว เมียซึ่งเป็นนักร้องก็แหมปากร้ายเหลือเกินนะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่านั่นแหละนะคะเราจะเห็นว่าเราจะเห็นเชื้อเห็นชาติของพวกนี้เลยนะว่าเขา คิดยังไงนะคะเขาคิดยังไงกับ สถาบันชาตินะสถาบันชาติคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆมันแบ่งประเทศกันแล้วนะพรรคโน้นจะเอาภาคอีสานพรรคนี้จะเอานี่ใครจะคุมประเทศไทยต่อไปมันแบ่งกันหมดแล้วนะคะมันแบ่งกันหมดแล้วก็มีแต่ประชาชนนี่แหละนะคะที่เราจะ รวมกันนะสนับสนุนคนดีสนับสนุนทหารให้ทำหน้าที่ให้ตรงไปตรงมา ทำให้เด็ดขาดนะคะฉะนั้น ข้อแนะนำของดิฉันก็คือ เราก็อย่าไปหลวมตัวนะอย่าไปเกลียดลุงตู่นะแล้วก็ ป๋าเทพก็แนะนำแล้วลุงตู่เป็นนายกนะคะสั่งไปเลยนะคะอะไรที่มันผิดก็ว่าผิดนะคะแล้วผบ.ตร.เนี่ยควรจะปลดได้แล้วนะคะถ้าหากว่าทำงานแบบนี้นะคะเราก็ควรที่จะ ปลดได้แล้วนะประชาชนควรเรียกร้องได้แล้วลงชื่อปลดได้เลยนะคะดิฉันคิดว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างนะคะดิฉันก็มีความในใจเท่านี้นะจริงๆก็มีอีกหลายอย่างแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอให้พวกเราปลอดภัยจากโควิดนะคะสวัสดีค่ะ